เมียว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 
เก้าสิบปีที่แล้วชาวเมืองเซโตะคิดไอเดียนี้ขึ้นมาค่ะ
ว้าว
มีรูปอยู่ในแก้วกาแฟด้วยนะครับแต่ทำได้ยังไงอะ และนี่ก็คือกระเบื้องนะครับ ที่เห็นรูปร่างเป็นตุ๊กตา และชุดที่ตุ๊กตานี้ใส่นะครับ เห็นไหมครับ มันคือกระเบื้องนะครับ ทำได้ไง อี พี หก นี้นะครับ เรามาเที่ยวที่เมืองเซโตะนะครับ อยู่ไม่ห่างจากนาโกย่าสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าที่แรกที่เรามาเที่ยวที่นี่ก็คือ พิพิธภัณฑ์แมวกวักครับ
โอ้ ตอนนี้จะอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์แมวแมวกวักนะคะ Manekineko Museum ไอ้ยา เซโม เมียว
ที่นี่นะครับทุกคนจะเห็นแมวกวักหลากหลายรูปแบบนะครับ มากกว่า ห้าพัน ตัวเลยนะครับ เอ๊ะ ว่าแต่ทุกคนรู้จักแมวกวักกันใช่ไหมครับ
ありがとうございます。
แมวกวักนะครับ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย อ่านว่ามาเนกิเนโกะนะครับ แปลตรงตัวก็คือแมวกวักนี่ครับ เป็นเหมือนเครื่องรางนำโชคอย่างหนึ่งนะครับ ของคนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะด้านการค้าขายมักจะไปวางตั้งไว้นะฮะ เอาไว้เรียกแบบเหมือนกับเรียกเรียกคนเข้าร้านอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทุกท่านก็เข้ามาอยู่ที่เมืองเซโตะแล้วนะคะ แล้วพิพิธภัณฑ์แมวกวักแห่งของเมืองเซโตะที่นี่มีแมวกวักทั้งทั้งห้าพันตัวค่ะ ถ้าจะถามว่าทำไมถึงเมืองเซโตะถึงมีพิพิธภัณฑ์แมวกวักด้วย เพราะว่าอ่าเป็นอ่าเมืองเซโตะนี้เป็นเมืองที่เริ่มผลิตแมวกวักเป็นจำนวนมากเป็นครั้งแรกในญี่ปุ่นนะคะ ถือว่าเป็นบ้านเกิดของแมวกวักก็ว่าได้
ใน อี พี แรกนะครับ เราลงเครื่องที่นาโกย่าแล้วเราพาไปดูถนนแมวกวักนะครับ ที่โทโกนาเมะมาแล้วนะครับ แล้วก็เห็นเรื่องราวของแมวกวักที่นั่นมาด้วย แล้วมันต่างยังไงกับที่นี่ครับ
คือหน้าตาของแมวกวักของโตโกนาเมะกับของที่นี่จะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่นี่จะยาวกว่าที่โตโกนาเมะด้วยนะคะ เขาว่ากันว่ามาเนกิเนโกเริ่มทำขึ้นเมื่อปลายยุค สมัยเอโดะค่ะ
で、それのレプリカですけども、レプリカがここに、ごめんなさい。
ถ้าหันหลัง ดูด้านนี้จะจำลอง
これが招き猫の一番最初にできたと言われている形。
และนี่ครับ The First แมวกวักของญี่ปุ่นเลยครับ เป็นแมวกวักรุ่นแรกเลยครับ
ค่ะ มาเนกิเน
ก็เริ่มต้นที่สมัยเอโดะใช่ไหมครับ ก่อนที่จะมีหลากหลายรูปแบบจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
と常滑の違いをちょっと見に行きましょう。
ต่อไปจะไปดูความแตกต่างระหว่างโทโกนาเมะกับเซโตะอย่างละเอียดกันค่ะ
先日ご覧になったのはこれが常滑タイプという風。
คิดว่า ที่ทุกคนนำมาเห็นแมวกวักแบบนี้กันใช่ไหม
อ่
うん。
คะ
า
多分これ結構タイでも有名な招き猫だと思うんですけど。
มันน่าจะเป็นแมวกวักที่เห็นบ่อยๆอยู่ที่ประเทศไทยด้วย
อ่า
で、
เป็นสไตล์แบบนั้น
目がギョロッとしてて、
คือมีตาโต
อ่า
あの、
หน้า
頭が大きくて三頭身
แล้วก็หัวโตด้วย
อ่า
<laughs> หัวโตตัวเตี้ย
で、ここに小判があって
แล้วก็มีเหรียญทองอยู่หน้าท้องด้วย
อ่า
っていうのが常滑スタイルなんですけど、
นี่คือสไตล์ของโทโกนาเมะค่ะ
อ่า
で、こっちが瀬戸のスタイル。
อ่า
ส่วนตัวนี้เป็นของเซโตะค่ะ
で、瀬戸の特徴は、あの、ここで取れる土は白い陶器が作れるので、色が全部白色っていうか綺麗なツヤツルツルタイプの、
เออ
อืม
あの、と磁器と呼ばれるものですけどものものが多いです。
ใช่ใช่ใช่ ใช่คือลักษณะพิเศษของแมวกวักที่เซโตะอาจะออกมาสีขาวแล้วก็เงาวับด้วยเพราะว่าอ่าวัตถุดิบที่ใช้เป็นดินขาวนะคะแล้วก็
เออ ดิน อืมอืม เออ
หัวจะเล็กกว่าของโทโกนาเมะนะคะลักษณะสวนสัตว์
เออ
อืม
คล้ายกับแมวตัวจริงมากกว่า
อ่า
อืม
で、瀬戸のはこうやって猫みたいにこうやって
คือของโทโกนาเมะจะยืนตรงๆแต่ว่าของเซโตะจะ
เออ
こうやってここの
กลมๆหน่อยเนาะ
ก้มๆหน่อยๆใช่ค่ะ
背中が。
อืม
เหมือนแมวค่ะมันจะมีแหล่งผลิตแมวกวักสามหลักๆสามที่นะคะ
เครื่องเยอะ
คือโทโกนาเมะเซโตะแล้วก็อีกที่หนึ่งคือคุตานิจังหวัดอิชิกาวะค่ะค่ะเมืองคานาซาวะ
金沢。あそこ的に。
แมวกวักในตู้นี้เป็นของคุตานิค่ะของคานาซาวะที่ว่าเมื่อกี้ค่ะ มีลักษณะแตกต่างจากแมวกวักที่นี่เพราะว่าอันเนาะคือลวดลายของแมวกวักของ อันเนาะคุตานิยากิจะออกเหมือน ลวดลายของคิโมโนะผ้าคิโมโนะค่ะ เพราะว่าในสมัยยุคเอโดะเอโดะนี่มีช่างฝีมือที่ทำผ้าคิโมโนะกันเยอะ แต่ว่ามีประวัติศาสตร์สั้นกว่าของเซโตะค่ะ ใหม่กว่าของเซโตะเพราะว่าอ่าก่อนหน้านั้นทำเครื่องปั้นดินเผาทั่วไปที่พวกจานถ้วยอะค่ะโอเคยังมีแมวกวักของทั่วประเทศญี่ปุ่น
ๆคำว่ามาเนกิเนโกะนี่คือแปลตรงตัวว่า
หลายอย่าง ไปตรงๆว่าเนโกะคือแมวใช่ไหมคะมาเนกิคือกวัก
แมวเนโกะ กวักอ้อก็ตรงตัวเลยแมวกวัก
เรียก เรียกอืม
รูปแบบของแมวกวักยังมีความหมายด้วยนะครับ
ว่าถ้ายกมืออ่ายกมือขวาเรียกเงินยกมือซ้ายเรียกคนหรือลูกค้า
ขวา อืมมือซ้าย
เดี๋ยวนี้เขาชอบทำแบบให้ยกมือทั้งสองข้างเลย
ここにも両手を挙げたああいうのが。
ตัวนี้ก็ใช่
っていうふうに色でも意味があるんですね。
แล้วก็สีคน แมวก็มีความหมายด้วยนะคะ ถ้าเป็นสีขาวก็จะเป็น
อืม
อ่าสำหรับนำโชคทั่วโดยทั่วไป
อืม
ถ้าเป็นสีดำอ่าอ่า ไม่ให้ประสบความทุกข์
ฮะ
ไม่ให้ ไม่ให้ประสบความทุกข์
อ๋อไม่ให้เจอ
อ๋อ
ค่ะไม่ให้เจอทุกข์
ทุกข์
แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงอ่า สุขภาพดีแข็งแรง สีชมพูสมหวังความรัก สีสีเหลืองกับสีทองอ่าโชคโชคลาภ
อ่า
แล้วคนญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เขาชอบซื้ออ่าแมวกวักสีชมพูที่ยกมือซ้ายเรียกคนนะคะ คือผู้หญิง
อืมหาคู่
เรียกผู้ชาย
หาคู่
ผู้ชายไหม
เดี๋ยวนี้แมวกวักก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ ตัวที่ตกแต่งแบบหรูหราแบบอันด้านบนก็มีนะคะเป็นสีทองหรือว่า
อื ม
อ่า อ่ามีแมวกวักที่ผลิตอยู่ในต่างประเทศก็เริ่มมีขึ้นนะคะอย่างเช่นในประเทศไทย มีแมวกวักจากที่มาจากไทยด้วยค่ะ
เออเออ นอกจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ที่เราสามารถดูได้ว่ามีแมวแบบไหนบ้าง ก็ยังสามารถเวิร์กช็อปได้ด้วย เอาอีกแล้ว ศิลปิน enjoy ไม่รอดทุกที กับงานศิลปะนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ
We were sixteen,
ทำแมวได้ หน้าตาแบบ ไหน
holding her hand, they were
แล้วจะมีอุปกรณ์ให้นะคะ
wasting all the time they had. They were building big wonders they knew. Time stayed as long as they wanted, remained as much as they needed. The world flies around me with you.
และจุดหนึ่งครับใกล้ๆกันนะครับ น่าสนใจมากๆเขาจำลองเมืองเซโตะสมัยก่อนนะครับ มาสัก ห้าสิบ ปีที่แล้วมาไว้ที่นี่ครับ พร้อมกับการได้ชมเครื่องเซรามิกที่เมืองเซโตะเนี่ยเขาดังมากครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ น่าสนใจมากๆเลยฝีมือแบบน่าทึ่ง
แล้วโซนนี้เป็นโซนที่จำลองสภาพเมืองเซโตะในสมัย ห้าสิบ ปีที่แล้วค่ะ
で、えー、古い街を回りながら、まあ、焼き物の展示を見ていただくのがにかいです。
ผู้เข้าชมสามารถชมดูสภาพเมืองในสมัยเก่าด้วย แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำเครื่องเครื่องปั้นดินเผาด้วยด้วยทีเดียวค่ะ
で、本物の電車が置いてあります。
แล้วด้านนี้มีรถไฟของจริงจะแสดงอยู่นะคะ
飛んでいました。
คือรถไฟคันนี้เป็นสำหรับผู้โดยสารทั่วไป แต่ว่าเมื่อก่อนเวลาคนส่งเครื่องปั้นดินเผาใช้รถไฟแบบนี้ค่ะ เป็นโรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผา การ ลองลองผลิตที่นี่เป็นโรงที่จำลองขึ้นมา ตามสภาพ ห้าสิบ ปีที่แล้ว แล้วเครื่องจักรที่วางแสดงอยู่นี่ใช้เทคโนโลยีที่นำเข้ามาจากยุโรปเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วค่ะ ต่อไปจะอธิบายขั้นตอนทำแมวกวัก
はい、石膏の型を使います。
ที่แรกต้องใช้ แม่พิมพ์ที่ทำจาก
はい、で、
ปูน
これ紙です。
ปูนขาวค่ะ
これができます。はい。で、どうやって作るかというと、この型の中にドロドロにした粘土を流し込みます。
ทีแรกต้องเท ดินเหนียวที่เหลวไหล เข้าไปในแม่พิมพ์
で、粘土流し込みますと、石膏が水を吸って中に粘土が固まってくっつきます。
อ๋อ เป็นปูนอะไรเรียกว่าอะไรนะคะพลาสเตอร์ใช่ค่ะ
ปูนพลาสเตอร์
ปูนพลาสเตอร์จะดูดซับ ความชื้นนะคะทำให้ดินเหนียวข้างในแข็งตัว
で、作りたい厚さまで固まった時に、まだ固まってない粘土を逆さにして出しちゃいます。
พอพอได้ความหนาที่ต้องการก็จะเทส่วนที่ยังไม่แข็งตัวเอาออกจากแม่พิมพ์นะคะ
แม่พิมพ์ で、こんな風にちょっと増えちゃいますね。
เป็นอย่างนี้นะคะ
こんな風にできるんですね。はい。こんな風にできます。はい。で、さっき皆さんが絵付けをされた招き猫もこの方法で作られています。
แมวกวักที่ทุกคนทาสีเมื่อกี้ก็ทำด้วยวิธีนี้ค่ะเทให้เต็ม
やりましょうか。
แม่พิมพ์
これ型です。
แล้วทิ้งไว้
はい。
สิบห้านาที
はい、どうです。時間がこれできちゃうかな。
แล้วด้านนอกจะค่อยๆ
はい。で、これをよいしょ。
แข็งตัว
よいしょ。とします。
ลักษณะนี้เราสมมติว่าผ่านไปสิบห้านาทีแล้ว
はい。で、じゅうごふん経ちます。はい。で、つけます。
สมมติว่าผ่านไปแล้วก็จะทิ้งส่วนที่ยังไม่แข็งตัว
อ๋อโอเค เข้าใจแล้วมีการ
で、
ทิ้ง
ทำหลายๆรอบ
ちょっと中見ていただくと分かりますかね。もうこの
ถ้าสังเกตดูด้านในแม่พิมพ์
一瞬でももう粘土がくっついてますね。
โอเค
わかります？
เทไปแค่ครั้งเดียวก็มีส่วนที่เหลืออยู่
はい。わかりますか？はい。はい。で、これがもうちょっとね、熱くなった状態が今の花瓶になりますね。
ถ้าทิ้งไว้นานๆก็จะได้ส่วนที่แข็ง
はい。
หนาขึ้น
ที่หนากว่าด้วยค่ะ
はい。よいしょ。
อ๋ออันนี้เป็น
あの、粘土が。
เตาเผาเป็นการจำลองเตาเผาใน
これはポーランドに行った粘土
เมืองเซโตะนะคะในสมัยก่อนมีแบบนี้ประมาณแบบ
使えるもの。
ห้าร้อยกว่าอันเลย
ผลิตทั้งเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็เครื่องเออเรียกว่าอะไรนะกระเบื้อง
กระเบื้อง
ค่ะโพสลีนด้วยค่ะ
はい。
อืม
そうですね。あの、で、あの、日本の中で陶器と磁器両方作ってる町は大変珍しいです。
แล้วเป็นเมืองที่หายากที่สามารถผลิตได้ทั้งสองอย่างนะคะ
はい。大体日本の中でよんか所ぐらいしかないです。
ในทั่วประเทศญี่ปุ่นจะหาได้แค่ประมาณสี่เมืองนะคะ
はい。
ที่ผลิตได้ทั้งสองอย่างอันนี้จะเป็นเครื่องกระเบื้องแล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ
は粘土を使います。
ถ้าเป็นเครื่องปั้นดินเผาจะใช้ดินเหนียวใช่ไหมคะถ้าเป็นเครื่องกระเบื้อง
石を使います。
ใช้หินอย่างนี้ค่ะ
はい。石に少し粘土が入りますけどね、石を使います。
หินเหรอ อาจจะผสมดินเหนียวเล็กน้อยแต่ว่าหินเป็นส่วนหลักส่วน
はい。はい。はい。
ซิลิคอน
あ、シリカです。シリカです。はい、シリカです。はい。で、あの、見分けるときは叩いてみたりするとわかります。はい。
ใช่ค่ะ วิธีการบอกแยก
はい。陶器です。
ประเภทของเครื่องปั้นดินเผา
はい。
ดินเผา
はい。
จะฟังจากเสียง
อืม
はい。
ได้ค่ะ
木です。
ส่วนเครื่องกระเบื้อง
อ่าอ่า
はい。この違いはなぜ出るかというと、
ว่าเครื่องเครื่องกระเบื้องจะต้องใช้อุณหภูมิสูงสูงกว่าแสดงว่าเครื่องกระเบื้องจะแข็งกว่า
光を通すと。
วิธีการแยกออกคือส่องแสงส่องแสงไฟค่ะ
はい。ライトですね。はい。陶器はね、通しません。
เครื่องปั้นดินเผา
はい。ね。
ไม่ผ่านแสง
で、磁器は通りますよ、ということですね。
เออ
แต่ถ้าเครื่องกระเบื้องอ๋อ
はい。ね。はい。これはさっきお話したガラスの原料が入ってるからです。
ส่องแสง ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะเพราะว่าใช้วัตถุดิบเหมือนกับกระจก
はい。シリカ、ね、シリカですね。で、
ซิลิกา
แก้วนี้ครับสะดุดตาสุดๆเลยครับชอบมากเลย
これが磁器の陶品
ถ้วยกาแฟ
はい。で、
เป็นเครื่องกระเบื้อง
きゅうじゅうねんぐらい前に瀬戸の人がこういうことを、こういうアイデアを考えました。
เมื่อเก้าสิบปีที่แล้วชาวเมืองเซโตะคิดไอเดียนี้ขึ้นมาค่ะ
はい。
ว้าว
こんなのがあります。ございますか？
โอ้
โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับผ่านแสงมาปุ๊บแล้วเห็นเป็นลายด้วยนะ อื้อหือ
ですか？
อ่า
大丈夫ですか？はい。ね、はい。
อ่า
เมื่อกี้เห็นเหมือนมีภาพที่ก้นแก้วด้วยใช่ไหมเขาทำได้ยังไงอะอยากรู้ไหมครับ
ภาพนะคะอันนี้คือ
石膏のスタンプです。
ปูนหินเป็นสแตมป์ตรากงจักร
はい。で、これ焼く前の柔らかい粘土の時に、
นี่แหละครับวิธีทำ
ค่ะ
こうやってギューってやると、
ก่อนที่จะเผาก็ประทับ
ここが顔の形でデコボコになります。はい。で、で、分厚いところは黒くて、薄いところは白くということで、
ตา อ๋อจะเป็นจะมีส่วนบางกับส่วนหนาหนา
はい。で、あの、きゅうじゅうねんまえというのは白黒の写真しかなかった時代ですね。で、写真が貴重だったので、これをコーヒーが飲んだら写真が見えるということですごく評判を
อืมมาเก้าสิบปีที่แล้วเทคนิคการถ่ายรูปเพิ่งเพิ่งมีใช่ไหมคะก็เลยอ่าเขาชอบอ่าเนาะถ้วยนี้มากเพราะว่าพอดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็จะได้เห็นรูปด้วย
取って売れたそうです。はい。
อ่า
ได้เห็นรูปถ่ายด้วย
はい。ですね。
อ่า
で、こういうお話もですね、団体で見学来られたらお話をさ、まあ、させていただいておりますので、はい。
ถ้ามาเป็นทัวร์ ไกด์ก็จะอธิบายถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะ
はい。
ตุ๊กตาตัวนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
อ๋อเป็นเทคนิคพิเศษค่ะ ในเมืองเซโตก็มีบริษัทที่เดียวที่สามารถทำเทคนิคนี้ได้
อ่า อยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่ชั้นสามที่เมืองไซโตะนะคะ ที่เราเห็นว่ามันเป็นลักษณะ
これは現在でも作られております。
คล้ายเหมือนชุดเหมือนผ้านั้น
ตุ๊กตานี้ยังผลิตอยู่
ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ แต่ว่าเป็นแบบ
ในปัจจุบันค่ะ
เป็นกระเบื้อง
はい。で、まあ、このお部屋見ていただいただけでも、瀬戸っていろいろな焼き物が、まあ、作れる、そういう、ま、土地、あの、町であるということがわかる。
เป็นกระเบื้องนะ คือไม่ใช่ผ้านะ
โหดูแล้วแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่านี่คือกระเบื้องทั้งชิ้นนะครับ
ทุกท่าน
ผมนึกว่าเป็นตุ๊กตาแล้วแต่งตัวด้วย
เข้าใจแล้วว่า การทำ
ผ้าอะไรแบบนี้ไม่ใช่ครับกระเบื้องฮะ
เตาที่แบบว่า
โอ้แต่ว่าการเผานี่สุดยอดมากเลยนะไม่มีเสียเลย
ค่อนข้างพิเศษทีเดียว
เป๊ะ
แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้คือเอ่อสถานีรถไฟจำลองในสมัยก่อนที่ใช้ในการอ่าขนส่งตัวเครื่องปั้นดินเผาของเมืองไซโตะด้วย ส่วนด้านนี้ก็เป็นเตาเผาจำลอง ก็ทุกอย่างที่อยู่ในนี้อ่าตัวสิ่งปลูกสร้างน่าจะเป็นการจำลองขึ้นมา ส่วนอ่าตัวชิ้นงานกระเบื้องบางชิ้นงานก็จะเป็นของเก่าเลย หรือว่าของใช้ที่อยู่ในด้านในโรงงานจำลองเครื่องอ่าตรงเนี้ยก็จะเป็นของจริงด้วย